เหมือนที่บอกครับผมรถคันนี้เตรียมเงินไว้แค่200กว่าบาทต่อวันนะฮะคุณก็จะผ่อนรถคันนี้ได้ มาแล้วครับเพื่อนๆเข้าใหม่มาอีกคันหนึ่งนะฮะสำหรับคันนี้ Vios ยอดนิยมนะครับซื้อไปพ่อไม่ว่าแม่ไม่ว่าภรรยาไม่บ่นแน่นอนนะครับเพราะรถคันนี้อะไรหาง่ายแน่นอนนะฮะโฉมนี้เป็นโฉมปัจจุบันเลยเพื่อนๆ Vios ปี 2018 นะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นตัว E มีไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวก่อนจะไปเล่าสเปครถนะฮะบอกกันก่อนว่าคันนี้ผ่อนไม่หนักนะครับผ่อน 7,000 กว่าบาทเพื่อนๆเอาไปได้เลยนะฮะ 7,000 กว่าบาทเตรียมเงินมาวันละ200นิดๆเพื่อนๆ200 กว่าบาทผมเชื่อว่าทุกคนเก็บได้นะฮะเราไปใช้จ่ายอย่างอื่นเยอะแยะมากมายอันนี้ไว้ผ่อนรถไว้ได้ใช้งานนะครับฝนตกเราก็จะได้ไม่เปียกฝนนะฮะดาวถ้าประวัติดีไม่ต้องใช้เงินดาวย้ำนะครับประวัติดีไม่ต้องใช้เงินดาวทุกอาชีพออกรถได้นะครับปรึกษาเราเดี๋ยวคุยกันท้ายคลิปนะครับว่าอาชีพไหนทำอย่างไรบ้างนะฮะ ไฟนะครับไฟหน้าตัวเนี้ยเป็นโคมไฟเฉพาะรุ่นนะครับสแตมป์คำว่า Vios ไว้สวยงามมากนะฮะเพื่อนๆที่สำคัญเศรษฐีรถมือสองของเราเน้นรถเดิมเพื่อนๆผมจะเปิดฝากระโปรงให้เพื่อนๆดูนะครับน็อตยังไม่ขยับเลยนะครับสำหรับคันนี้ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูกันนะฮะสำหรับรถคันนี้เหมือนที่ผมบอกนะครับรถเดิมจริงๆนะครับน็อตยังไม่ขยับสักตัวเลยนะฮะเป็นรถที่ไม่เคยผ่านการชนหนักมาเลยและรถคันนี้ยังมีประกันภัยชั้นหนึ่งอยู่ถ้าหากเพื่อนๆซื้อไปอยากจะไปเคลมสีก็จัดได้เลยนะครับก็เคลมได้รอยขีดข่วนต่างๆนะฮะเดี๋ยวไปดูภายในกันบ้างนะครับสำหรับสเปคของรถคันนี้ Vios 1.5e นะครับวิ่งทางไกลได้สบาย รถคันนี้นะฮะ กระจกไฟฟ้า ฝั่งคนขับเป็นแบบออโต้นะครับมีระบบกันหนีบให้ด้วยเดี๋ยวผมทดสอบให้ดูนะฮะเพื่อนๆนี่กันหนีบให้เรียบร้อยนะครับสะดวกสบายและทุกบานเป็นไฟฟ้าหมดนะฮะปรับหน้าต่างก็เป็นไฟฟ้าและปรับเลนก็เป็นไฟฟ้านะฮะเพื่อนๆมีระบบ traction control ให้ด้วยสำหรับรุ่น E ของ Vios นะครับเดินทางถนนลื่นปลอดภัยแน่นอนและรุ่นนี้เป็นรุ่นพิเศษมากๆเพื่อนๆมีเหลือบสี orange นะครับหรือว่าสีโอโรสนะฮะแล้วแต่จะเรียกแล้วกันมีเหลือบให้ภายในจะได้ดูเพิ่มมูลค่าให้กับห้องโดยสารของเรานะครับพวงมาลัยผ่อนแรงด้วยมอเตอร์ไฟฟ้านะฮะเพื่อนๆภายในยังใสเนียนกริบนะฮะ เป็นแบบ piano black นะครับยังไม่มีรอยถลอกเลยเพื่อนๆเป็นเกียร์ออโต้นะครับเป็นเกียร์อัตโนมัติขับสะดวกสบายผู้หญิงก็ขับได้นะฮะ เหมือนที่บอกครับผมรถคันนี้เตรียมเงินไว้แค่200กว่าบาทต่อวันนะฮะคุณก็จะผ่อนรถคันนี้ได้สะดวกสบายมากทุกอาชีพออกรถได้เหมือนที่ผมบอกไว้นะครับทำสวนนะครับชาวสวนก็เตรียมโฉนดที่ดินนะครับสมุดเกษตรกรลักษณะแค่นี้นะครับก็สามารถซื้อรถยนต์มือสองได้แล้วนะฮะทำสวนเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ได้หมดนะครับแค่บอกเราเดี๋ยวเราจะบอกรายละเอียดของเอกสารที่ชัดเจนให้อีกทีหนึ่งสกรีนให้นะครับเพื่อจะได้ทำไฟแนนซ์ได้ผ่านง่ายๆนะครับย้ำว่าเก็บเงินวันละ200กว่าบาทก็ผ่อนรถคันนี้ได้ประวัติดีก็ฟรีดาวน์ไปเลยถ้าประวัติดีเคยผ่อนรถผ่อนบ้านนะครับจัดล้นๆรับเงินกลับบ้านหรือจะรับทองคำหนัก1บาทก็ได้เดี๋ยวเราจัดการซื้อทองคำให้1บาทนะครับถ้าสามารถจัดล้นได้นะฮะ แล้วก็อาชีพอื่นพนักงานเงินเดือนก็เตรียมสลิปเงินเดือนหรือว่าใบรับรองเงินเดือนนะครับง่ายมากก็ซื้อรถคันนี้ได้แน่นอนนะครับข้องใจตรงไหนปรึกษาเศรษฐีรถมือสองได้ทักมาเลยนะครับเพื่อนๆไม่ต้องเกรงใจเรามีทีมงานไฟแนนซ์ปรึกษาให้กับเพื่อนๆฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะฮะอยากได้รถไปใช้ทักมาเลยนะครับเดี๋ยวรอชมคลิปต่อไปผมจะเอารถคันไหนมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับเราจะคัดสรรรถดีๆรถบ้านรถเดิมมาให้ทุกคนได้ใช้งานและผ่อนถูกมากๆนะครับติดตามเศรษฐีรถมือสองไว้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม